มาบูไฮ
เอาจริงวะตอนนี้เขาเอาจริงแล้ว
<laughs>
เอาจริงแล้วรอบนี้
พูดสิ หยินพูดสิ
ดาวไลฟ์
อุ้ยแรงอยู่นะ บอลนดลบอกว่า aunjung aunjung มิงกะลาบา แกเหมือนมีคนแอบดูฉันอะ จริง แกฉันจะบอกเลยให้วันนี้ยินอะ ไม่อยากเมาเลยอะ คิดถึงพี่พร้อมตอนนี้พี่พร้อมกำลังนี่ เดี๋ยวเราไปดูเพย์สี่กัน
ไม่เลิกแต่ก็มานอนที่มานอนเลิกกัน
ตอนนี้เพย์สี่นะฮะ นี่เพย์สี่
พวกมันเหมือน setting หนัง
นี่ฮะ เขากำลัง setting
ทำไม
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน
นี่คือเพย์
คนเข้ามาดูไลฟ์เยอะกว่าของผมอีกอะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคืออะไรอ่ะ
สวัสดีครับคือสวัสดีที่ไม่ได้แบกนะฮะ
อ๋อ
หืม
อุ้ยคุณวอแอบดูเหรอ ไม่ได้คุณวอ
ทุกคนบอกทุกคนทุกคนครับตอนนี้ผมซื้อ
คุณวอจะแอบดูไม่ได้ นี่ตอนนี้นะทวิตเขากำลังเป็นประเด็นนะรู้ปะ เรื่องเสื้อ
อะไรอ่ะ
มิกกี้อ่ะ
ทำไม
คุณใส่ชื่อเขานะ เขาชื่อมิกกี้นะ
<laughs> อันนี้ก็ใส่มิกกี้เมาส์
ใช่หรอ
นี่ไงมิกกี้เมาส์
ไม่ใช่ วอมัวแล้วอันเนี้ยเป็นดิสนีย์แลนด์ เคยไปปะ
ไม่เคย
ยูนิเวอร์แซลอ่ะ
คนละอันกัน
เอาเหรอ
ที่ไปปนกันได้ไง
อ่ะ
หมาบูไฮ หมาบูเฮ
มิงกะลาบาด้วยเพราะมีเมียนมาเข้ามาเมื่อกี้
มิง มิงกะลาบาชินเจ้ามั่วไปหมดแล้ว
พร้อม
อ๋อโอ้โหกล่องผมแบน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูแผ่นเกม ไม่ได้ดิ
ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเพย์สี่เข้า
เหรอ
อืมเพราะวอกับหยิน แล้วใครดูไลฟ์สดสานาบอเหรอ
ใช่
อ่านี่ อันนี้เป็นเกมโดเรมอนนะทุกคน ส่วนใครแบบคิดถึงวัยเด็กนี่เลยโปเกมอน ไว้จับได้ อ่ะพร้อมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับที่จะถ่ายวันพรุ่งนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังพักสมองอยู่นะฮะ
ถ่ายอะไรถ่ายอะไรวะ อ๋อถ่ายงาน
เก่ง
เก่งอ่ะเตอร์บอยเก่งไปหมด
หน้ากล้องปะ จริงๆเขาจะอ่านบทยังอะเอาแค่เสียงอะอ่านบทหรือยัง
ก็ไม่รู้ก็ดูที่ผลงานเอาเองแล้วกันทุกคน
เฮ้ยพรุ่งนี้
ถ้า
ไม่แน่ใช่ไหม น่าดูลง น่า
เก่งพี่อาร์ตเก่ง
อ่าเออ
เก่ง
เล็ก
อ่ะหมายถึงว่าอยากให้รอดูเดือดพระรามว่ามีมาร์กจะแย่งซีนไหม
เก่ง
อยากให้รอดูเหนือพระรามครับผมว่า อ่ะ
อย่าไม่ต้อง กลับนะ
ขำวะ
มีคนเมนมาบอกว่าโป๊ะนะโป๊ะนะเขาบอกงี้ So today no อาร์ วี battle
No, not today.
หลุดเก่งโป๊ะกันเก่ง สี่ข้างถลอกแล้วค่ะ แกมีคนเม้นมาอย่างเงี้ย สี่ข้างถลอกแล้ว
เอารูปอะไรดี
อ่ะทุกคนมาดูนี่
เร็วๆมึงรีบซื้อเกมใหม่เด้
ก็ให้เลือกตัวก่อนได้ปะ
นี่คือแบบเขาเพิ่งซื้อเพย์สี่มา
อันนี้ดีกว่า
เขากำลังเห่อ
เหมือนเจ้าชาย
ฝากบอกคุณอนันต์ว่าเอสลูฟี่ซาโบกำลังเดินทางมาหุย เขาสั่งแล้วอะยังไงรอไหม
เอาแล้วเอาแล้วผมไม่ได้คาดหวังแล้วนะเนี่ยแต่ก็ขอขนาดประมาณ
เหมือนซื้อตู้ไว้แล้วนี่
ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ตู้ที่บ้านยังว่างอยู่ผมเช็ดตู้ทุกวันเลย
ใช่จะได้เห็นเธอตู้ว่างมากเลย
แต่แค่ตู้ยังไม่มีตัวอะไรไปยืนแค่นั้นเอง
เฮ้ย
แต่แต่แต่ผมเช็ดตู้ทุกวันนะครับบอกไว้เลย
บ้า อะไรนะอะไรนะ
แต่เช็ดตู้ทุกวันนะครับลงน้ำยางงน้ำยาเงาไว้เรียบร้อย
ไว้รออะไรมาตั้ง
ไม่รอสามสามตัวพี่น้องทั้งหลาย
เอ
สามตัวพี่น้องนี่คือหยินวอบอมนะไปตั้งในตู้
อ เอ้ยนี่ ฉันว่าจะ มีอันนี้เนี่ยพร้อมเดี๋ยวแป๊บนึง เขามีคนส่งมา
เมื่อไหร่วะพร้อม กูเห็นมึงกดอยู่นานแล้ว
ไม่ก็ครั้งแรกไงมันต้องเซตค่าโคตรเยอะเลยว่า
ของคุณวี
ก็เหมือนทำคอมใหม่
คุณวีอยู่ไหนวะคุณวี
คุณวีโว วี
เอ๊ะอยู่ไหนอะหาไม่เจออะ ฉันหาไม่เจอทุกคน ของเยอะไปหมดแล้วอะ ของเยอะมาก คิดถึงยินวอใช่ยินวอไม่อยู่วันนี้ วอไปไหนอะวอ ขอเสียงแล้ววอไปไหน
ไปนี่ครับเอ่อ ต่างจังหวัด
วอวอไปต่างจังหวัดช่วงนี้วอไม่อยู่ เห็นยินปะยินอยู่ไหน
ต่างจังหวัดไงยินกลับไปกลับไปเช็ดตู้อยู่ที่บ้าน
อ้าว อ๋อ เอาโอเคไปแล้ว
เจอกัน อยู่บนดาวเคราะห์พรุ่งนี้จะไปถ่าย
เท้าเคาะ
ถ่ายอะไรอีกอะสีข้างไม่ถูกกันเลย
เออ ทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย มาเมามอยเล่นๆ เดี๋ยวไว้แบบเผื่อกดไลฟ์สดใหม่นะจ๊ะ